เบอร์สามนะครับยิงโยนเข้าไป
บอกตรงนี้ไม่เป็นไรไม่เจ็บ เจ็บดูแล้วครับตรงนี้ผ่านมาครึ่ง สนามแล้วครับ
ที่สนามของดีทีซีรอนะครับเริ่มต้นใหม่จากพี่ไม้
เราไปติดเบอร์ห้าคุณไม้นะครับ
ครับเบอร์สิบสามได้บอล
เอาละครับตรงนี้อย่ายิงไหมครับตรงนี้ตั้งแล้วครับ
เบอร์หกทำไงพี่เบอร์หกทำไงยิงไหมยิงเป๊กไหม
ไม่
ยิงควายไม่โดนนะฮะ
เฉียดเสาประตูไปนิดเดียวครับ เมื่อกี้นี่ถ้าเกี่ยวได้นี่
เรียบร้อยครับอาจารย์
อืมครับ
ตอนนี้เสมออยู่ สองสอง นะครับจากทีมทีซีรอกับศิษย์เก่า วี โอ พี นะครับ รวมทีม
วันนี้มาจาก ป่ามันด้วยมาจากป่าอ้อยด้วยนะครับมารวมกันนะครับศิษย์เก่ามาจากโรงงานนะครับ
ป่ามัน ป่าอ้อยด้วย ลงไก่ ลงไก่ด้วย
ใช่
พี่สยามพี่สยามทำไง วิศวะโรงงานบีฟู้ดนะครับพี่สยามเรานะฮะพี่สมรัตได้บอลทำไงจ่ายด้านซ้าย
เรียบร้อยไหมครับตรงนี้สยาม
ไม่ทันพี่สยามไม่ทัน
แหมถ้าเป็นช่วงสิบนาทีแรกนี่แก
ฟิตครับฟิตฟิต
ยิงแล้วคิดเนาะ <laughs> มาช่วงนี้แกก้าวไม่ทัน
เนี่ยอายุอานามนะครับเป็นอุปสรรคจากนักกีฬานะครับ เอาทางทีซีรอครับจากเบอร์สิบสาม ได้บอลให้พี่วรวิทย์จ่ายให้พี่ไหม ไว้ทำงานให้เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าล็อกเลี้ยงไปเลี้ยงไปจ่ายไหม ได้จากเบอร์หกนะฮะ เบอร์สิบเก้าได้บอล จ่ายพี่เบอร์หก ยิงโอ้โห
ลูกนี้ส่งยาว
ส่งยาวครับอาจารย์
ครับ ย้อยไป ทางฝั่งขวานี่
ทางศิษย์เก่าได้บอลครับให้พี่สยามพี่สยามมองเพื่อนพี่เจ๊กเจ๊กทำไงให้พี่บุญยืน พี่บุญยืนมองเพื่อนครับซ้ายขวามีไหมโยนก็เลย เก็บที่พี่เอครับพี่เอทำไงพี่สยามทำไง พี่เจ๊กเจ๊กง้างไหมไม่ง้างครับโดนเบียดอ่า ไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยกันนะฮะ เอาทางทีซีรอทำไงครับ พี่เบอร์สามทำไงพี่เบอร์สาม ร้อยตำรวจเอกเสน่ห์ เบอร์หกยิงว่าวไปครับ